สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรคะ
น้องใบบัว
ว้าว วันนี้น้องใบบัวจะไปไหน
ไป ไปร้านของเล่น
ไปร้านของเล่นหรอ ไปซื้ออะไร
ไปซื้อของเล่น
ซื้อของเล่น เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้วยเหรอ โอเค ไปเลยไหม ไปเลย ดูรถด้วยนะ โอเค เดินได้ น้องใบบัวมาถึงร้านของเล่นแล้ว
ต้องเดินค่อยๆ
ใช่ ไปเลยลูกปะ ไปค่ะ
นะครับ
ไปถูกไหมเนี่ย มีคนมาซื้อหลายคนเลย
เดี๋ยวก็จะพาไปดูข้างใน
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูข้างในด้วย
โอเค ไปดูข้างในเหรอคะ ไปเลย ตามป๊าป๊าไปเลยค่ะ โอเค ทำไงคะ
ทำอะไร
ป๊าป๊าก็เดินตามหนูไง อยากได้อะไรไหมเนี่ย ของเล่นเต็มเลย น้องใบบัวเจอของชอบแล้ว มันคืออะไรคะ
อืม
โอ้โห เต็มเลย
หรืออันใหญ่
มีหลายอันเลย โอ้โห <laughs> อ๋อบัวยังไม่มีอันใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ
คนจ่ายตังค์ <laughs> ขา
เด็กขา เด็กหนูมีเกมใหม่แล้ว
อืมโอเค เดี๋ยวค่อยไปเล่นเนาะ โอ้เฮ้ยอันนี้ Pop It อะไรอะบัว บัวไม่มีแบบนี้มากกว่าแบบนี้ว่า แบบนี้มันแปลก เนี่ย Pop It แบบนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ปาเลือก <laughs> กอง
ปองปองปองถึงปองถึงถึงปองถึงถึงถึง
ก็บอกว่าจะไปตีกับย่าใช่ไหมกองอะ
ไม่
อ้าว
แม่ให้เราไปดูเล่นป๊อปแม่ให้เราเล่นป๊อปอีก
<laughs>
ก็เอา Pop It ด้วยไง
เอา Pop It ด้วย เอากองด้วย โอเค
เอาไง
เอาไหมกองอะ อยากได้ไหม
เอาไม่อยากให้
เมื่อวานยังบอกอยากได้กองอยู่เลย
เล่นสเก็ตบอร์ดค่ะเด็กๆ
เออ ต้องซื้อของเล่นไปฝากพี่บอสใช่ไหม ไหนมาดูสิ เราต้องซื้ออะไรไปฝากพี่บอสอะ บัวคิดว่าพี่บอสจะเล่นอะไร
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ด อ๋อ พี่บอสเล่นสเก็ตบอร์ดบัวบอก
อ๋อมีแล้วเนี่ยซื้อแบบนี้ไหมเผื่อ Shopee แต่ว่ามันจะเป็นเสียงจริงๆ
ว่าไงลูก
เด็กๆค่ะซื้ออะไรไปฝากพี่บอสดี
ซื้ออะไรฝากพี่บอสดี เอาอะไรดีอะ แล้วน้องบัวไปไว้เล่นไหมเนี่ยของเล็กๆแบบเนี้ย เล่นเยอะมาก มันมี รู้แล้วว่าบัวเอา Pop It
หนูได้อันนี้กับอันนี้ แล้วก็อันนี้
สามอย่างเหรอ จ่ายตังค์เนาะ ไปไปจ่ายตังค์กัน จ่ายตังค์กัน ไอ้บัว
เปิดแมสนะ
ไหนเปิดแมสสิ อ่า วันนี้ได้ของเล่นอะไรมั่งคะ
ได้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 อันนี้
เยอะหมดเลยใช่ไหม
ได้เยอะเลย อ่า ดีใจไหมอ่ะ ไหนทำท่าดีใจให้หมามีดูก่อน <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปของน้องใบบัว
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ให้ใครคะ
ให้น้องใบบัว
ด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อน <laughs> ไปขึ้นรถ ค่ะ ค่ะ